สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรานะคะก็จะมาทำไข่พะโล้นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ผัดสามเกลอก่อนนะคะ มีรากผักชีกระเทียม แล้วก็ พริกไทยค่ะ ผัดให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่รสดีลงไปค่ะ เกลือ แล้วก็น้ำตาลค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ของเราลงไปค่ะ นี่ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องพะโล้ลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ รอให้สุกอีกนะคะ